สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ลิงจะมาเล่าเรื่องราวของ The Joker ให้ฟังนะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยนะครับเดิมทีเนี่ยโจ๊กเกอร์เป็นเพียงวิศวกรหนุ่มที่ลาออกมาเป็นนักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนที่ไม่ค่อยมีคนจะขำเขาเท่าไหร่หรอกนะครับและเขาก็ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตเพราะว่าต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัวดูแลเมียที่กำลังตั้งท้องด้วยครับ แต่ด้วยความที่เขาหน้ามืดตามัวเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจช่วยสองอาชญากรวางแผนปล้นโรงงานผลิตสารเคมีซึ่งสถานที่นี้เขาเคยทำงานอยู่นั่นเอง แต่ว่าอาชญากรกลุ่มนี้ตกลงกันไว้ว่าจะปกปิดตัวตนที่แท้จริงโดยการสวมฮู้ดสีแดงไปปล้นนั่นเองหรือว่าขนานนามของเขานะครับจะเรียกว่าแก๊ง The Red Hood นั่นเองครับซึ่งระหว่างที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย เขาก็ได้รับข่าวสะเทือนใจว่าลูกและเมียของเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว น่าสงสารจังเลย แม้ว่าโจ๊กเกอร์จะตกอยู่ในความเศร้าเสียใจนะครับแต่สองโจรที่จ้างเขามาก็ไม่ยอมให้โจ๊กเกอร์ถอยหลังแถมยังบีบบังคับให้ทำตามแผนอีกต่างหากก่อนที่สองโจรนั้นจะดวงกุดถูกตำรวจจับตาย โจ๊กเกอร์พยายามจะหลบหนีนะครับแต่ก็โดนแบทแมนเนี่ยบุกเข้ามาจับในทางเดินที่แคบเท่าแมวดิ้นตายด้วยเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจกระโดดลงบ่อสารเคมีทำให้เขาโดนสารเคมีกัดกินจนผิวหนังกลายเป็นสีขาวริมฝีปากสีแดงสดและเส้นผมกลายเป็นสีเขียวนั่นเอง เราก็เลยได้เห็นโจ๊กเกอร์ในแบบนี้เลยนะครับน่ากลัวมากเลยและเมื่อโจ๊กเกอร์ได้เห็นตัวเองในสภาพแบบนั้นเนี่ย ยิ่งทำให้จิตใจของเขาอ่อนไหวและแตกละเอียดจนกลายเป็นบ้าไปแล้วครับปัจจุบันโจ๊กเกอร์ที่ทุกคนรู้จักจึงได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นเอง แต่ว่าประวัติที่พูดกันมาเนี่ย ยังไม่มีคนกล่าวถึงว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับสิ่งที่แน่นอนก็คือโจ๊กเกอร์นั้นก่ออาชญากรรมเยอะแยะมากจนถูกคนมองว่าเป็นบ้านั่นเองเพราะเขาเริ่มป่วนเมืองเพื่อความสนุกสนานตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับแบทแมนและทำให้ผู้ผดุงความยุติธรรมคนอื่นเห็นว่า เราอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย น่ากลัวจริงๆเลยเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโจ๊กเกอร์ที่เราจะไปเจอกันในวันนี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงพี่ลิงว่าเขาต้องน่ารักแน่ๆเลยไปดูดีกว่าครับว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน The Joker Obby นั่นเองโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเกสจะไปถึงเส้นชัยได้ไหมนะคะเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่เพื่อไปที่เส้นชัยให้ได้ค่ะภายใน50ด่านนั่นเองมี50ด่านเหรอเกสโอเคโอเคเราไปกันเลย50ด่านวู้ฮู้โอ้โหเรียบร้อยค่ะเราจะต้องค่อยๆกระโดดไปนะคะไปเลย50ด่านเนี่ยไม่น่านานมากหรอกเชื่อเหอะไปไม่น่านานใช่ไหมได้เลยวู้ฮู้ไปเลยไปเลยวู้ฮู้อืบอืบอืบเรียบร้อยเอโอ้โหนั่นไง joker อย่าบอกนะว่าเราต้องเดินไปหามันน่ะเฮ้ยเกตไปดีมั้งเราอยากกลับไปหามันเลย มันดูน่ากลัว ถ้าเราไม่ไปเราก็จะติดอยู่ที่นี่ยาวเลยนะพี่ลิง งั้นเราไปกันได้นะแต่ว่าพี่ลิงกลัวเหมือนกันนะ เอาไงดีวะ ก็ต้องไปนะจากที่ฟังประวัติมันมาแล้วเนี่ยนะประวัติมันค่อนข้างน่ากลัวด้วยอ่ะพี่ลิงไม่ชอบเลยเกตเข้ามาในนี้ทำไมอ่ะ <laughs> มันไม่ได้เป็นผีที่น่ากลัวขนาดนั้นเปล่าพี่ลิงน่ากลัวดิ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเกตก็ตายเกตห้ามตายนะแต่เกตต้องเดินดีๆนะรู้เปล่าพี่ลิงกลัวมากเลยนะเนี่ยถ้าตายแล้วโจ๊กเกอร์มันจะมาเอาวิญญาณเราไปไหมวะผิดเรื่องแล้วคนละเรื่องไป เบาๆตอนนี้นะคะเกตอยู่ที่ แผ่นที่8เองมีทั้งหมดเนี่ย50ด่านนะเราจะต้องทำให้ได้เลยภายในไม่เกิน20นาที อ๋อฮะเกจะทำได้เลย20นาทีอ่ะนอกจากซะว่าแกจะไม่ตายเลยไง อ้าวก็ต้องคอยดูกันไปนะคะอาจจะตายแค่แบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง โอ้โห นั่นไง นั่นไงล่ะผีมาเลย เอ๊ะอันนี้เราต้องเดาสุ่มอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีอยู่3อันเดา2ครั้งผิดทั้ง2ครั้งเลยมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีนะนายนะเป็นวีรบุรุษให้เราทีโอ้โหขอบคุณมากเลยไป เราเจอวีรบุรุษของเราแล้วโอเคด่านสีชมพูนี่มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะคะเนี่ยอึบอึบโอ้โห มันเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว เกตมันเกินไปแล้วนะเนี่ยมันเกินไปแล้วหรือว่าเราต้องเหยียบสีชมพูวะเกตลองเหยียบสีชมพูดิ เอ๊ะต้องเหยียบสีชมพูเหรอคะ เออพี่ลิงเราต้องเหยียบสีชมพูปะโถเอ้ยเข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้ว เอ้ยอ่อนเลยนึกว่าห้ามโดนสีชมพูแต่นี้เขาให้เหยียบสีชมพูน้องๆครับดูไว้นะครับ เกตอ่อนเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเราขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะไปทางไหน
นายเราต้องไปทางไหนวะนายมารับเราหน่อยเจ นาย นาย นายครับอะได้ครับขอบคุณครับ
ไปทางนี้นะคะ โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไป เราไปกันต่อเลย
ว้าวว้าวอ๋อ อ๋อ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 เราค่อยๆเดินนะก่อนจะค่อยๆเดินต้องค่อยๆเดินวู้วู้
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ด่านที่ 15 แล้วค่ะ
15เองโหกล้าพูดว่า15แล้วอ๋อ อ๋อพี่ลิงไม่เข้าใจเลย เอ้พี่ลิงคิดว่านะน่าจะมีโดนัทมีรูตรงกลางนะเนี่ยเชื่อพี่ลิงดิน่าจะมีนะเนี่ย
เอาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะพี่ลิง
ลืมดูเลยว่ากระโดดอะไรไปบ้างอะ
พี่ลิงร่วงลงมาเลยนะคะ ปะปะปะ เอาใหม่นะคะ
โดนัทมีรูตรงกลาง
อะไรอะไรก็ร้องนะเพลงเนี้ย
แน่นอนพี่ลิงชอบเพลงนี้มากเลยนะมันเป็นเพลงของพี่ลิงไงพี่ลิงแต่งเองเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็ต้องร้องเองได้เด็ใช่ไหมน้องๆพี่ลิงไม่ผิดนะ
อุ้ยอะ
โดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางตาดาดิดาดิดา อึบเออฮ่าฮ่าตลกนี่ตลกผ่านแล้ว
โอเคค่ะเราไปกันต่อเลยนะคะโอ้โหทางเดินเล็ก
ทางเดินมันอันกระจิ้วเดียวแล้วมันก็มืดมืดข้างล่างเนี่ยแล้วเกตจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ดิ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 หลุดเป่าเลยฮ่าฮ่าหลุดเป่างาตลก
ๆอึบโอเคค่ะเราไปเรื่อยๆเลยนะคะอึบเรียบร้อยส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะห้ามโดนสีชมพูของจริงละ
ห้ามโดนจริงๆแล้วอันนี้ห้ามโดนแล้ววู้
เรียบร้อย โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ด่านที่20แล้ว
วู้ฮู้20แล้ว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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปะ โอ้โหสุดๆสุดๆข้อมือบิดสุดๆฮึบ เสร็จแล้วนะคะปะ แล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะห้ามโดนสีชมพู
พี่ลิงก็ว่าห้ามโดนนะเกตก็ต้องห้ามโดนดิเกตพูดว่าห้ามโดนนะเข้าใจปะแล้วอันนี้อันไหนนะอันนี้อันไหนเกตว่าอันไหนอ่ะ
โอเคสีดำ <laughs> เราดูเพื่อนนะคะ เพื่อนไปสีดำเราก็จะไปสีดำนั่นเองโอเคเรียบร้อยขอบคุณนายมากเลย แล้วก็อันนี้เนี่ย
เลาะไปเลยทางเดินเล็กๆทางเดินเล็กๆอย่างจะเก็ตอ่อนเลย แล้วก็ต้องมีกระโดดด้วยนะ กระโดดอ้าวโหเกตผ่านได้ไงวะเกตเก่งมากเลย
โอ้โห อันนี้เนี่ยให้เหยียบสีเขียวแน่ๆเลยนะคะ แล้วสีเขียวมันก็เหลือน้อยนิดไปเรื่อยๆเลย โอ้ my god
แกเกือบหลอกเก็บกับลูกเลย แกเกือบร่วงอ่ะแต่ล่ะ
มองไม่เห็นพื้นเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยมันมืดมากจริงๆเลย เกตมองลำบากจริง โอเค เราไปกันเลย อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะห้ามโดนกำแพงนะ เราจะต้องค่อยๆเลาะกำแพงไป โอ้โห กำแพงโดนได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นทางตัน โอ้โห เขาวงกตนั่นเองอะว่าเราเชียว ฉันว่าแล้วนะเธอ ไป
เราไปกันเลย เอ้าตันอีกแล้วโอ๊ย <laughs> เก็ตอ่าน <laughs> เก็ตอ่านเลย
โอ้โห เรียบร้อยค่ะ เราออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ด่านต่อไปเนี่ย เป็นแพดสีเขียวเรืองแสง อีแพดเนี่ยบางทีก็โดนได้นะคะ แล้วก็บางทีก็โดนไม่ได้นะคะ เกตไม่เข้าใจเลย <laughs> เอ้ย ตกใจแรง โอ้โห โอ้โห ทางเดินมัน ไหลไปได้ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ผ่านแล้วค่ะ ด่านต่อไปเนี่ย อันนี้น่าจะห้ามโดนสีเขียวแน่ๆ
อึบอึบจิดึบปะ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 ดึบอึบ อึบฮ่าฮ่า แล้วก็ด่าน29แล้วเกตโอ้โหใกล้แล้วเราใกล้ความหวัง ทำไมมันทางเดินมันเล็กขนาดนี้
เรียบร้อยพี่ลิง ไปได้ไปได้ เกตไปได้อยู่ อึบ เฮ้ยอะ ฮึบ อึบ โอ้โห เสียวมาก โอเค อันนี้เนี่ยน่าจะห้ามโดนสีชมพูนะคะ ซึ่ง ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะคะ ไปละ
ไปแล้ว โอ้โห อันนี้ก็ห้ามโดนเขียวนะเกตโอ้โห ยากอ่ะ อันนี้ยาก พี่ลิงว่ามันยากนะเนี่ย เสียวเสียวเตรียมตัวกระโดดออกจากหัวเกตเลยนะเนี่ย <laughs> นั่นไงโดดออกทันด้วย <laughs> เพราะว่าพี่ลิงเตรียมตัวไว้ <laughs>
ห้ามโดนสีชมพูนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างยากมากเลย แต่ว่าเราก็ต้องกระโดดไปให้ได้นะคะ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย เราผ่านแล้ว
โอ้โห อันนี้ก็ยากอีกแล้วอ่ะเกตต้องกระโดดให้ได้ด้วยทำไมต้องทำมือกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลย <laughs> ตลก
ไปค่ะ ด่านต่อไปนะคะ เฮ้ย ทำไมมีตายด้วย อ๋อ ทุกคนเห็นไหม มันมีเป็นแท่นแบบปูดๆออกมาด้วยนะคะ อีแท่นปูดๆตรงนี้เนี่ย ห้ามโดนเหมือนกัน โอ้โห แค่กระโดดธรรมดานี่ก็ยากแล้วนะ ยังจะต้องมามองอีแท่งปูดๆตรงนี้อีกนะคะ ไป ไม่เป็นไร เราเห็น เราเห็นโลกเห็นรู้ เรารู้ เรารู้ เราเห็น
วู้ฮู้ ฮ่า ไม่ใช่ขึ้นไปจนสุดแล้วก็โดนตายนะเกตไม่ไหวนะอย่างเงี้ยไม่ไหวเลย
ไปค่ะเรากระโดดทางนี้เลยดีกว่าแล้วก็ขึ้นมาเลย <laughs> โอเคอันนี้เป็นเขาวงกตอีกแล้วหรือเปล่า ไปน่าจะห้ามโดนเขียวๆนะคะเราจะต้องเดินเลาะๆไปดูก่อนอย่าไปโดนมันเลย แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะอาจจะโดนได้ก็ได้ลองโดนดูดีกว่าไหมอ่ะพี่ลิง
จะดีเหรออย่าเลยเราไม่โดนมาโดยตลอดเนี่ยแล้วพอโดนแล้วจะตายขึ้นมาก็ต้องเดินใหม่ไง
อันนี้น่าจะห้ามโดนสีชมพูหรือเปล่านั่น
ห้ามโดนแกก็พูดอยู่ว่าห้ามโดนแล้วแกก็โดนเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวนะคะขอซูมออกแป๊บหนึ่งว่าเราจะสามารถ เอ๊ะไปทางไหนได้แล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปทางนี้ดูก่อนฮึบ แล้วก็เดินไปทางนี้นะคะโอ้โห เอ๊ะแล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะฮึบ ลองทางนี้ดู เอาเรียบร้อย
โอ้ยแกฉลาดมากเลยเอาล็อกข้างๆไปเลยอ่ะฮ่าฮ่าตลกเลย
โอเคอันนี้เนี่ยให้เหยียบสีเขียวๆไปเรื่อยๆนะคะห้ามร่วง ไป โอเค แล้วก็อันนี้เป็น
ทางเดินเล็กๆอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพี่ลิงไม่ชอบไม่ชอบเลย <laughs> ตลกแล้วก็จะล่วงแล้วก็ร่วงเลยตายแป๊บเลยง่าตายแป๊บโอ้โหหัวกระเด็นตัวกระเด็นลงมาแล้ว
ไปค่ะต่อกันเลยนะคะอันนี้เนี่ย เราหามากเลยนะมันเป็นทางเดินแบบดูดิ <laughs> ตลก ตลกมาก อึ๊บ ยากแล้วเนี่ย โอ้ ไปแล้วผ่านแล้วค่ะโอเค
มาเลยด่านนี้นะคะน่าจะ
โอ้โหห้ามโดนเขียวเขียว
เขียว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 โอเคพี่ลิงผ่านแล้วนะ
อึ๊บ ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยวู้ฮู้แล้วก็เราเดินตามเพื่อนเราไปนะคะ
ไม่เอา
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่42แล้วค่ะไม่น่าจะนานจนเกินไปนะ โอเค ทางนี้ทางนี้แล้วก็เดี๋ยวเกดจะลองริมสุดทางนู้นดูไหม
ขอบคุณมากเลยนะนาย นายไปเลยไปเลยนายนายไปดิไปเลยนายไปเลยไปเลยวู้วู้ไปเลยนายไปเลย ฉันก็ลืมเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกดไปเอง โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเราผ่านแล้วเอ๊ะแล้วก็ด่านนี้เนี่ย โอ้โห ยากอีกแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ แล้วก็ยังไงต่อคะ ลองตรงไปทางนี้ดูนะคะ แล้วก็ทางนี้ล่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะ เราลองเดินตามเพื่อนไปดู แล้วเพื่อนก็เดินนำแล้วก็ตายนะคะ แล้วก็เอาแล้ว
เอาแล้ววู้ฮู้ ผ่านแล้ว
42 แล้วนะ
อีกนิดเดียวเราก็จะผ่าน แล้วเราจะไปยังไง แล้วเราจะผ่านไหมเอ้ยผ่านด้วยเกตเก่งจังเลยน่าขอบคุณมากเลย
45 แล้วนะคะไป
อึบดึงดึง อึบดึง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 ถ้าโดนัทไม่มีรูตรงกลางโดนัทไม่มีรูตรงกลาง
เพลงอะไรอีกแล้วพี่ลิง ขอร้อง
โอ้โหร่วงเลยอย่ามัวแต่ขะล็อก เกตพี่ลิงเข้าใจแล้วเกตลองใช้ trick ดิ trick อะ trick อะ
เออจริงด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ trick ดูนะคะ อันนี้เนี่ย อันนี้ไปไม่ได้เราก็ต้องไปทางนู้น เรียบร้อย วู้ฮู้ ด่านนี้เนี่ยน่าจะห้ามโดนนะคะ สีชมพู ที่มันเป็นบุ๋ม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 ตรงนี้นะ ไม่เป็นไร เราจะต้องค่อยๆเลาะไป
แกทำได้ดูแล้วพี่ลิงเชื่อปะ โอ้โห ทำไมมันถึงได้ลำบาก ลำบากโอ้นั่นไงนั่นไงอาหาเหือเจอ joker แล้วเก มันจะทำอะไรเราไหมอ่ะ
พี่ลิงใจเย็นๆนะ โจ๊กเกอร์เนี่ยคนนี้เขาใจดี
ไม่จริงหรอก
โอ้โห
เราต้องขึ้นไปหามันจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ก็จริงอะดิ ไม่ไปไม่ได้หรอ ดูมันน่ากลัวจริงอ่ะ พี่ลิงกลัวมันนั่นเนี่ย ต้องไปพี่ลิงต้องไปนะ โอ้ยเกดก็เริ่มกลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเค จะถึงแล้ว จะไปทำอะไรเรา
จ้าใจไหมอ่ะ
เข้าไปในท้องมาเลยพี่ลิง
เฮ้ยจะดีเหรอ สวัสดีนะนาย นายคงไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมอะดูปากนายเด้ เฮ้ยมันมืดๆนะ มันมืดๆนะมันมืดๆ
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยค่ะ เรามาอยู่ที่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาอยู่ด้านหลังของโจ๊กเกอร์แล้ว ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เป็นโต๊ะนะคะ เราก็ ไหนดูสิ วางเลย โอ้โห เป็นแค่โต๊ะธรรมดา ไว้สำหรับโยนใส่เพื่อนนั่นเองนะคะ
ดูหน้าดิ <laughs> ดูหน้าเกด เกดหน้าเกดทำไมเป็นอย่างนั้นอะเอ้ย อันนี้เราลอยได้ เราลอยได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เอาหมวกไหมอะพี่ลิง
ก็ถ้าเกิดเอาหมวกพี่ลิงก็หายไง ไม่เอาหรอกเกด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ อันนี้คือแพดธรรมดาเนาะ อึบ อ๋อ นี่ไงมันเป็นแพดแบบนี้นี่เองนะคะ เราขึ้นไปอยู่บนตัว joker ได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าได้นะนั่นไงไม่ได้ไม่ได้ออกมา
โอเคค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิง <laughs> พี่ลิงตลกค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วยนะครับแล้วก็ไปชวนเพื่อนๆมากดไลค์กด subscribe ให้พี่ลิงเยอะๆด้วยนะ ดูหน้าพี่ลิงเด็ทุกคนตลกอะมีตาสีตวงเลยอ่ะบ๊ายบายนะ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย